อันนี้ก็เป็นไรแดงนะครับเพื่อนๆที่เราทำการ เติม อาหารเสริมลงไปนะครับ เมื่อตอน บ่ายนะครับ นี่ก็เป็นตอนดึกนะครับนี่ครับ บูมขึ้นเยอะเลยนะครับ สาเหตุคือปล่อยไรเยอะเกินนะครับ บูมก่อนกำหนดนะครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ กับมุมประกัดเล็กๆของเรานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ใช้นะครับเจ้าตัวอาหารเสริมนะครับ ซึ่งเป็นฮอร์โมนนะครับที่ผมทำนะครับ ไว้ใช้กับไรแดงนะครับว่า หน้าที่ของเขานะ่ะมันต้องใช้ตอนไหนนะครับ ถึงจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนคำว่าอาหารหลักนะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ ความหมายมันเป็นยังไงนะครับ คืออาหารหลักใส่ตอนไหนใช้ตอนไหนถึงจะเป็นอาหารหลักนะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ ต้องใช้ตอนไหนจังหวะไหนนะครับ ถึงจะเรียกว่าอาหารเสริมนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเราอาจจะ เสียเวลาเปล่านะครับ ก็คือถ้าใช้เวลาที่ผิดนะครับ เอาอาหารเสริมไปใช้ในช่วงที่ แรกเริ่มนะครับ มันก็จะ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยหน้าที่ของมันคือไว้เสริมนะครับ ก็อาจจะ มี ขั้นตอนหรือว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามันต้องละเอียดนะครับในการ ใช้อาหารเสริมนะครับ ต้องทำความเข้าใจหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ เป็นไปด้วยกันยากนะครับสำหรับ อาหารหลักกับอาหารเสริมนะครับ ปัญหาของมันนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูคลิปนี้กันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นฮอร์โมนนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ เพื่อเป็นอาหารเสริมให้ไรแดงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ส่วนอาหารหลักนะครับ ก็คือในวันที่เราทำการ ผสมนะครับ น้ำ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำใสน้ำเขียวนะครับ แล้วก็ปล่อยไรในวันแรกนะครับ นั่นก็จะเป็นอาหารหลักนะครับ หากอาหารหลักมันไม่พอนะครับเพื่อนๆทำให้ไรเราแตกตัวน้อยนะครับ เราถึงจะเริ่มทำอาหารเสริมนะครับ ของผมก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่ตัวนี้นะครับ ผมเคยปล่อยสูตรฮอร์โมนไข่ไปอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นไรแดงที่พร้อมใช้วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือไรแดงมันบูมก็บูมปกตินะครับ แต่ บ่อของวันพรุ่งนี้ครับนี่ครับเป็นบ่อนี้นะครับ สำหรับพรุ่งนี้ครับมันบูมก่อนนะครับเนื่องจากเราปล่อยไรแดงเยอะเกินนะครับ ผมก็เลยจะมา ทำให้เขามีชีวิตให้ถึงพรุ่งนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่อาหารเสริมเขาจะ ตายหมดก่อนนะครับเพื่อนๆด้วยการนี่ครับหน้าที่ของอาหารเสริมนะครับก็คือ ต่อชีวิตให้เขาไปนะครับนี่ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกไรไม่บูมนะครับเราถึงจะใช้อาหารเสริมนะครับถ้าเราไปใช้เจ้าตัวอาหารเสริมในวันที่เราเพาะไรนะครับมันจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับเนื่องจาก สารอาหารในน้ำเขียวมันก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เราใส่อาหารเสริมลงไปนะครับเพื่อให้เขา มีชีวิตต่อไปถึงพรุ่งนี้ครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้บ่อนี้นะครับ แล้วเราไม่ต้องการที่จะรื้อเขานะครับนี่ครับ ก็จะปล่อยให้เขามีชีวิตให้เราได้ใช้พรุ่งนี้อีกนะครับ ส่วนบ่อของวันนี้เราก็ใช้ปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าที่ของอาหารเสริมนะครับคำว่าอาหารเสริมนะครับก็คือถ้าอาหารหลักมันขาดไปนะครับ เราถึงจะใช้อาหารเสริมนะครับ ถ้าอาหารหลักมันยังมีครบมีเต็มนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพื่อนๆไรแดงนะครับชีวิตของเขานะครับเมื่อหมดสารอาหารนะครับเขาก็จะทำการวางไข่นะครับ ในทำการวางไข่นะครับแล้วตัวเขาก็จะตายไปนะครับเพื่อรอน้ำนะครับ ถ้าเป็นแหล่งธรรมชาติครับน้ำใหม่ๆมานะครับสารอาหารใหม่ๆมานะครับเมื่ออุณหภูมิเหมาะสมนะครับสารอาหารเหมาะสมเขาก็จะแตกตัวขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือสาเหตุที่เขาจะ เสียชีวิตก่อนที่จะ ตักใช้วันพรุ่งนี้นะครับเราก็ต้องเติมสารอาหารลงไปนะครับเพื่อให้เขามีชีวิตต่อนะครับนี่เราใช้วันนี้นะครับสำหรับบ่อนี้ เดี๋ยวจะไปติดตามดูนะครับว่าคืนนี้นะครับจะแตกตัวหรือเปล่านะครับสำหรับ สูตรฮอร์โมนเรานะครับ เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นตอน ค่ำนะครับตอนดึกแล้วนะครับนี่ครับ เป็นบ่อที่เราเติมสารอาหารลงไปนะครับนี่ครับดูการบูมของเขานะครับ เขามีสารอาหารอีกนะครับเขาก็จะบูมแล้วก็ ไหลที่เพิ่งแตกตัวมาก็จะมี สารอาหารนะครับเพื่อน สืบประทังชีวิตต่อไปนะครับเพื่อจะขยายในวงจรชีวิตของเขานะครับ นี่บ่อข้างๆนี้เราทำการผสมใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับก็คือประโยชน์ของคำว่าอาหารเสริมนะครับเราใช้เพื่อให้มีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ ไปใส่ตอนที่เราปล่อยไรวันแรกนะครับมัน ไม่มีผลอะไรเลยนะครับจะทำให้น้ำเน่าซะเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไป ลอง ดูพรุ่งนี้ครับว่าจะได้ไรเยอะหรือเปล่านะครับเอาละครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะครับนี่ครับ บ่อเดิมของเรานะครับ เราก็จะมาตักเอาไรนะครับเพื่อนๆมันมีหนอนแดงด้วยนะครับนี่ ใช่หนอนแดงหรือเปล่า นี่นะครับพอมีสารอาหารเขาก็จะแตกตัวขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการรื้อนะครับ กองเอาไรแดง 100% นะครับเพื่อนๆ ว่าจะได้เยอะหรือเปล่าถ้าเราไม่เติม อาหารเสริมนะครับมันก็จะ น้ำเป็นสีแดงเลยนะครับแล้วก็ไร ตัวใหญ่จะตายหมดนะครับจะเหลือแต่ไรฝุ่นแค่เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆถ้าสารอาหารหมดนะครับแต่มันจะมีไข่นะครับ ไรแดงมันจะวางไข่ไว้นะครับเยอะนะครับ แล้วก็มันก็จะตายไปนะครับ นี่ครับ ผมจะรื้อให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่ ได้ตัวไรมานะครับเนื้อๆเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นไรแดงของเรานะครับ นี่ครับรื้อออก 100% เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้วันต่อวันนะครับแต่ละบ่อนะครับ ไม่ได้ใช้2วันต่อบ่อเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าปลา จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ นี่จะขยายฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็เลย อัพไรแดงก่อนเลยนะครับอัพอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเทกองให้ดูนะครับ ในส่วนนี้ก็ยังมีพวกลูกน้ำครับ ก็ตัวอ่อนแมลงปีกใสนะครับเพื่อนๆอุ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปกองออกทีนึงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลายแดงนะครับ ได้มีอาหารเสริมเข้ามาช่วยนะครับถ้าเรากะถูกนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ต้องใช้อาหารเสริมเลยนะครับ นี่ครับ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ก็เยอะนะครับ ก็มันก็จะเป็นประโยชน์ของการใช้ อาหารเสริมนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็เยอะนะครับนี่ ครับเป็นอุ้งมือเต็มอุ้งมือ ถ้าผมไม่ใส่ตัวอาหารเสริมลงไปนะครับ ก็คือปล่อยเลยอย่างนี้มันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับมันจะ ตายไปหมดนะครับ ไรตัวใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมวันนี้ก็มีอีกบ่อหนึ่งครับมันเป็นเหมือนกันนะครับผมก็จะทำเหมือนกันนะครับเอาอาหารเสริมมาเติมนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับเป็นบ่อข้างในครับ เริ่มบูมขึ้นครับน้ำแดงนะครับน้ำเริ่มแดงแล้วนะครับ นี่จากบ่อนี้ยังเขียวอยู่นะครับ ก็คือตามจริงจะใช้พรุ่งนี้ครับแต่วันนี้มันบูมนะครับ ส่วนปัญหาที่มันเกิดก็คือมันปล่อยไรเยอะเกินนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมก็จะลด ปริมาณไรลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเข้าตัวนะครับ เข้าที่เข้าทางครับสำหรับ4บ่อนะครับ ก็เป็นเพิ่งเป็นรอบที่2ครับรอบแรกเราใช้ไปนี่เป็นรอบ2ครับก็ยัง มีปัญหาก็คือมัน บูมก่อนกำหนดครับ ผมก็จะ ลดปริมาณไรแดงครับตอนวันที่เราปล่อยเพาะนะครับลดลงอีกนะครับ เพราะว่าไรแดงมันบูมขึ้น1วันเนี่ยประมาณ4เท่าตัวนะครับ จาก1เป็น4นะครับจาก4ก็คูณ4ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นวิธีการกรอง ลูกน้ำนะครับแล้วก็แมลงปีกใสนะครับเพื่อนๆเกษตรกรต่างๆนะครับนี่ครับ ผมก็จะกรองไปเรื่อยๆนะครับ พอดีไอ้ตัวนี้ผมทำตึงไปหน่อยนะครับมันก็เลย เอาเขย่าน้ำไม่ได้นะเพื่อนๆนี่ พวกลูกน้ำตัวใหญ่นะครับมันจะติดนะครับ แล้วก็ไอ้แมลงปีกใสนะครับเพื่อนๆตัวอ่อนแมลงปีกใสที่มันเป็นหนอนนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ถ้าเราไม่กางมุ้งให้ตั้งแต่วันเพาะไรนะครับมาแน่นอนครับอยู่ ส่วนในของประเทศไทยก็มานะครับ นี่ครับ ใกล้จะหมดละ ไข่ยุงก็กองได้นะครับถ้าเราเพาะไรแดงแล้วมีไข่ยุงเอาแบบนี้ตักนะครับ นี่ครับหมดแล้ว นี่เราก็จะได้ไรที่ ละเอียดอ่อนลงมาอีกนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ไปให้ปลาบ่อใหญ่นะครับ เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็ผมเอา ลูกน้ำตัวใหญ่นะครับมาให้ปลานะครับนี่ครับปลา ตู้น้ำครับมีหูช้างลาเวนเดอร์หูช้างทองครับแล้วก็ปลาเสือพ่นน้ำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ